สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำสายสอนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วันนี้เราจะมารีวิว รถ Toyota Corolla KE20 คันนี้จดทะเบียนปี 1973 นะครับ เป็น KE20 หน้ายักษ์ หน้ายักษ์จะเป็น Toyota รุ่นแรกที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ อันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ไฟหน้าแท้ ไฟเลี้ยวแท้ ไฟใต้กันชนแท้ โลโก้โคโรล่าด้านข้าง ล้อเป็นล้อกล้วยนะครับ ขอบ 13 ใส่มาด้วยยาง 175 70 R13 นะครับ ไฟท้ายก็ของเดิมนะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ โลโก้โตโยต้า สภาพสีโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ เรามาดูด้านในของ KE20 กันนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมนะครับ คอนโซลเป็นหน้าปัด2หลุมนะครับ วิทยุใช้งานได้นะครับ แอร์เย็น ที่ลิ้นชักโลโก้ของโคโรล่าก็ยังอยู่นะครับ อันนี้เป็นแผงประตูด้านซ้าย เบาะอยู่ในสภาพดีนะครับ ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับ แผงประตูด้านขวานะครับ อันนี้แผงประตูด้านหลัง โดยรวมยังอยู่ในสภาพดีครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องนี้เป็น 3K นะครับ 1,200 ซีซี 68 แรงม้า จานจ่ายเปลี่ยนเป็น CDI แม่เหล็ก 2 ก้อน เครื่องเดินเรียบครับ แอร์เย็น เดี๋ยวออกจากอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ เราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวเขาเขียว จุดชมวิวเขาเขียวเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของภาคกลางครับ